พออยู่ คิดว่า เร็วกว่านี้นะมื้ออื่น
ตัวสูงนี่ตัวนี้ 1,000 ครับ
เกือบแล้ว
หน่อยเนี่ย 400 700
ตอนนี้กำลังจัดดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สดให้อีพ่อเฮา อีพ่อสงกรานต์ นามวงศา และขอบคุณพวงหรีด ขอบคุณพัดลม
ครับ ตัวน้อย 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 มีตัวน้อย ตัวน้อยเท่าไหร่
นะคะ
เ
อีพ่อเอ้ย บัดนี้
เดี๋ยวเต็นท์กำลังมา เต็นท์จัดอย่างดีเลยครับ สวยงามแบบสวยงาม เพราะว่าแขก คาดว่ายามแลงแขกสิหลาย
ตัวกลางตัวใหญ่แม่
เดี๋ยวคุย
โอเค พี่น้อง บัดนี้เย็บต้องเจเดินทางต่อไปกุมภาวา ไปทำหน้าที่ต่อ น้องนุ่ง
บ่อึดพวงหรีดพ่อเอ้ย เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ คนหอมเจ้าบ่คัก พี่น้องเอ้ย อยากเห็น
เป็นคนดูแลแม่อยู่ ขอบคุณ
นี่นะแนวที่ว่ารถตู้ไปน่ะ
เอาพัดลมไปเรียงพุ่นได้บ่ค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวมัน
วางได้ วางได้ วางได้
ได้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นทันได้จัด
เออ เอาไปวางไว้ก่อน วาง ถ่ายรูปวางก่อนก็ได้ อันนี้ถ่ายรูป ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน
โอ้ แผนกดอกไม้กำลังสิแล้ว
แมว
นะคะ พ่อเอ้ย โอ้ย อีพ่อก็ได้ เอ้ย เกิบอีพ่อข่อย อบต. ปวง จัดอีพ่องามๆ แม่เอ้ย นี่พี่น้อง อบต.
ด็อกเตอร์สมยศ สมยศ ยศ ยศ ขอเรียน
โอ้ย เนี่ย อบต. มาเองเลย เรียงไว้โลดยายเป็นแถว กำลังจัดดอกไม้หน้าศพค่ะ หีบศพ บรรยากาศ ที่ทางพี้กับนี่อันสูงๆ นี่
ผู้ใดก็ได้เจ้าเห็นว่าเอ้ย มันหน้าฮ้อน
มันหน้าฮ้อน เอาพัดลมนี่แหละจั่งเย็น
อันนี้ 500 ก็ต้องเป็นดอกไม้แห้งเด้อ
ทีมงานหมอลำพระเอกนางเอกเฮาก็ จัดเตรียมมาให้อีพ่อโอ้ย หลายเอาอบตจัด อบตกำลังเตรียมจัดค่ะพี่น้อง ร้านอันจังก็มา ว่า พี่น้องทีมงาน กุดลังลงทอง
ใส่เคียง400 500วัน
บ้านแล้วมาแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้จะเชียร์อันหาดอัน700
โอเคไปเฮา
เอาเองได้ไปแล้ว
เอาเขาก็หาที่เอาเล็กมานี่แล้วมา
เด็กมาแล้ว
ตัดแล้วครับ
มาตัดเลย
ตัดแล้ว
แล้วมันเด็กมันมาแล้ว
เอา3 เซนเนาะ
ครับ ว่าในผมก็ดีอยากรู้ผมต้องว่าผมใส่เด็กใส่
เขาก็ตั้งใจอัดไปได้แต่เขาก็ตั้งใจใส่ โอ้โอเค
ไปตัดเองได้จบครับ ตัดทางไหนเลย
ป้าดิพอสะอ่อนให้ ดอกไม้ก็สีขาวบริสุทธิ์
งานชน
ตรงนี้มัน
แมน70ใช่เลย200พอดี ไป200
2 เมตร พอดีเซนหนึ่งใน3เซนพอดีตอนหนึ่งใน3พอดี
1 2
อีพ่อเอ้ยเห็นบ่
เอาไปเขาสิมาไปตารางเอามันเด็ก
บ่เห็นหรอกเนาะ
ไม่เห็น
เอาแต่สองท่อน
หายบ่ล่ะไข้ที่เป็นโรคที่แม่งไส้ออก
เห็น
ไอเวอร์บ่ค่ะ
เช้าแล้วเรียนคุ้นๆแล้วคุณอยู่บ้านพุ่นละ
แล้วนี่เพิ่นอยู่บ้านบ่ค่ะโนนสะอาด
รอฤดูกาลหน้าพุ่นละแม่
ที่ แค่พูดมาเราก็บ่จักเอาบริการได้
รู้จักอยู่ เขาสิมาอยู่นั่นล่ะเป็น
ลมก็เหลือหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อีพ่อข่อย โอ้ย
เทียนอันนั้นเบิดละสามถูกอันนั้นเบิดละถูกอันนี้ ถูกใหญ่อันนี้
ทีมงานกำลังจัด สถานที่จัดเต็นท์จัด เต็นท์ก็สิมากาง หม้องนี้ก็สิเป็นนั่นจัดแบบว่าซุ้มนิทรรศการ <laughs> ปลูกเอิ้นบ่ถูกเป็นซุ้ม แบบว่า เอาโล่เอาหยังมาตั้งให้ เอาโล่เอาหยังมาตั้ง นะคะ ตอนนี้กำลังเร่งมือก่อน
เขียนอะไร
พระสิมาสวด
เอาพี่อย่าไปเขียนใส่กระดาษพี่ก็ได้ลูก เออเขียนหน่อยเขียนนะเดี๋ยวห้องนี้แม่
ไม่ไปงานบ่
เอาสีอะไรแม่
คิดฮอดนิโน่บ่คัก
แม่เอาสีอะไร
เอาสีใหญ่ๆขาวๆอยู่กลาง
น้องนีโน่ค่ะ
สี
โอ้ยอีพ่อ
เอาขี่ไล่อะไรแล้ว
จะหลับอ่านระวังจะหลับ จอ เออ นั่นคือว่าจะรับฟังไหนล่ะจอ บ่มีจอจาน
ซื้อแล้ว
จะรับแม่
ลูกก็สิได้ไปงานต่อเด้บัดนี้พ่อเอ้ยอีพ่อสม
เขียนมาเรียบร้อยแล้วบ่
การ
เขียนบ่ เรียบร้อย
ตอนนี้กำลังจัดดอกไม้นะคะ ดอกไม้สด จากทีมงานกุดลังลงทองที่อีพ่อเล่า
เมื่อใส่ใหม่เราเสียบลง
ผู้ใดเป็นอิหยังก็
แม่ว่า
เอิ้น
ไปของครอบครัว
ใส่เอิ้นหยังนี่ล่ะแนวคนบ่อยากได้มันก็ต้องมีคือเก่าล่ะพี่น้อง
ใส่อยู่ใส่
อีพ่อเลาว่าอยากได้กลองยาวพะนะอยากได้แนวมาแห่
เอาเงินซะละเจ้าของ ฮะ เอาให้ไผก่อน
ได้แม่มาก
ดี ขาดจังสิ
โอ้ยขี้ร้ายแท้อีพ่อก็ได้พุ่นน่ะขี้ร้ายบ่เจ้าว่า
ขี้ไล่อีหลีเหรอ คนนี้จะได้กล้าตายเนาะ
เห็น เจ้าก็นึกก็ข่อยข่อยก็นึกก็เจ้า ข่อยยังปฏิบัติคักปฏิบัติแน่
แย่งกันเปียงสมหักสมแพงลองลอง
ปฏิบัติเล่าคักโคตร
มาเห็นสามสมัย ไปออรอดโทรมาถามข้าวกัน
แย่
บ่แย่บ่ได้ แยกบ่ได้ก็แยกบ่ได้เลยไม่เก็บ
ข่อยเชื่อมากอย่างว่า บ่เลี้ยงเล่า ว่าใครแน่เลยนอน
แต่ละปึกก็เตรียมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวให้เขาเจ้าแล้วกันคุย
พ่อเอ้ยลูกไปลำก่อนเด้อบัดนี้พ่อ ลูกสิไปลำเด้อบัดนี้พ่อเด้อ โอ้ยเนาะ เพิ่นมาจัดดอกไม้ โอ้ ครับแล้วเราก็ออกเดินทางตัวบัดนี้ เจ้าไปบอกเลาไปมันไปลำแล้วเด้อซั่นตั่ว ไปเป็นพี่น้อง นี่ดอกไม้ก็ทันได้หมดอันนี้คือสิจัด แบบว่าซุ้มสิเป็นโล่เป็นรางวัล ที่อีพ่อเลาได้มาเนาะค่ะเนาะสิมาจัดให้เพิ่นได้เบิ่งกัน ได้ชมกัน นะคะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพวงหรีดทุกพวงเด้อขอบคุณช่อดอกไม้ทุกพวง พัดลมทุกอันทุกอันนั่นล่ะ นี่ปุ๊กลุกกับยายปวงก็สิได้เดินทาง ไปลำเด้บัดนี้ขอบคุณการเดินทางในครั้งนี้ขอบคุณยายปวงขอบคุณคุณนายรถเมล์จาก USA ขอบคุณ ทีมงาน อิหยังก่อ ศิลป์อีสานจากดาบตุกนะคะขอบคุณ ทุกผู้ทุกคนขอบคุณ ครอบครัวสุพนัทก็ได้ มาหาอีพ่อแล้วอีพ่อเด้อปุ๊กลุกเมียบัดนี้ สิไปลำต่อกุมภาวาปีเด้ออีพ่อเด้อ อันนี้ โอ้ยอ่อนซ้อนเด้เนาะอ่อนซ้อนเด้เนาะ เพิ่นอยากได้กลองยาวพะนะ เดี๋ยวปุ๊กลุกก็สิได้โทรประสานงานกลองยาวเบิ่งของอีพ่อก่อน โอ้ย อยากได้กลองยาวพะนะว่า
ไปน่ะไปเคลียร์ไป
ไปออกเดินทางบัดอบต.ปวง โอ้ยเนาะ พี่น้อง มาตุ้มโฮมเจ้าเจ้าเห็นบ่บัดนี้พ่อเอ้ย ลูกไปลำเด้อพ่อเด้อบัดเนี่ย เนาะ ไปอู้เติมน้ำมันคน <laughs> ไปเดินทาง
เบิ่งอย่างมีน้ำตาอยู่เห็นกันอยู่ว่าซั่น
เดินทางปลอดภัยเพิ่นบ่ให้ไห้ดอกเลาบ่ให้โศกให้เศร้า
จังว่า
เดินทางปลอดภัยเฮาบัดนี้ ปลายทางพู้นล่ะ
รัดเข็มขัดในกับปัจจัยให้เด้อค่ะ
เดี๋ยวท่านนี่ก็มีตำรวจดอกเดี๋ยวข่อยสิลัดดอกพุ่นข่อยอึดอัด
ไปเคลียร์ได้เห็นบ่
เออข่อยเคลียร์ได้ พ่อเอ้ยข่อยไปลำเด้บัดนี้
ไปเด้อพอเด้อลูกสิเฮ็ดหน้าที่ดีที่สุด
พุ่นล่ะบัดนี้ มันรับหน้าที่แล้วบัดนี้อีพ่อกูโอ้ย
ข้อยก็อีปลุกสิ พยายามเล่นให้ดีที่สุด
เสียฟังล่ะคำไหลเลาสอน สอนข่อยตลอดสอนข่อยแม่นเลาด่าก็เอิ้นว่าสอนคือเก่าเมืองพู้นน่ะประดับไฟไฟเพิ่นเด้นี่
อืม
ไฟเพิ่นนี่โอ้ยเนาะเฮ็ดไว้
เป็นแต่ห้อยมือห้อยตีนเลยเฮ็ดไว้บัด จะห้อยมือห้อยตีน
เห็นแต่ว่างานผู้ใดก็เห็นแต่ไปอันเฮ็ดให้เพิ่นม่องๆเนาะ พุ่นน่ะไฟเพิ่นนี่นี่พุ่นทุกเส้นทางทุกซอยเลย ซอยพุ่นก็มาแต่ปากทางบ้านพ่ออำนาจ
แล้วสั่งไว้บ่ให้เปิดธรณีกันแสงตัวพี่น้อง
บัดนี้ว่าให้ปุ๊กลุกไปหากองยาวพะนะบัดนี้ สิถามพ่อใหญ่อุดเบิ่งว่ากองยาวพ่อใหญ่อุดสิว่างบ่คือจั่งใด ก็ว่านั่นก็คือทีมงานของโรงเรียนหนองเหล็กศึกษา
กองยาวก็อยากให้มีกับแกล้มนะ เรามักกับแกล้มเนี่ย กับแกล้ม
ได้
เฮ็ดออกหน้านะ
<coughs> เอาเด็กน้อยมาเฮ็ดกับแกล้มก็ได้ เอาเด็กน้อยมาฟ้อนลำเพลินให้ก็ได้ตั๊ว เอาพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันค่ะ อยู่กุมภวาปีค่ะ มื้อนี้เล่นคือเก่า ได้ยินข่าวว่าจักทุ่มหนึ่งมื้อนี้เนาะ
แม่น
ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นะคะ
3 ทุ่มจักหยอดจัก 4 โมงแลง 5 โมงแลงพุ้นล่ะ
ค่ะ โอ้ย อบต. หม่องเพิ่นเฮ็ดงาน เอาพี่น้องพ้อกันพุ่นประดับไฟให้อีพ่อ ไฟเพิ่น
เอาน้ำกลุ่มน้ำเหลี่ยมลูกเต้าเด้อพ่อเด้อบัดนี้
มึงลูกมึงหลาน อันใดที่ผ่านมาก็อโหสิกรรมให้กันแล้วล่ะเนาะพ่อเนาะ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดินทางต่อค่ะ พ้อกันอยู่ที่กุมภวาปีค่ะ ขอบคุณค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำเลยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ